สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Condemned เกมล่าคนทรชนเดนตาย โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2007 นะครับ เป็นเรื่องราวของแจ็คคอนราด ทหารอเมริกันที่โดนปักปำจนกลายเป็นนักโทษประหาร วันหนึ่งแจ็คได้ถูกซื้อตัวโดยมหาเศรษฐี เพื่อให้เข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ โดยรายการก็มีชื่อว่า The Condemned รายการนี้เป็นการจับนักโทษประหารทั่วโลกมาสู้กันอยู่เหลือเพียงคนเดียว ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ PUBG เวอร์ชันหนังเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกม PUBG ก็ประมาณนี้เลย แจ็คจะถูกพาตัวไปยังเกาะร้างแห่งหนึ่งเพื่อเข้าร่วมรายการนี้ และเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับนักโทษต่างๆทั่วโลก ต่างคนก็ต่างมีความโหดเหี้ยมเพราะทุกคนต่างเป็นนักโทษประหาร แจ็คต้องเอาชีวิตรอดจากรายการนี้ เขาต้องอาศัยความแข็งแกร่งความเฉลียวฉลาดและไหวพริบ เพื่อที่จะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่รอดสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เรือนจำแห่งหนึ่งในประเทศเบลารุส มันก็มีทหารเดินมาที่เรือนจำแห่งนี้ โดยจุดประสงค์ของพวกเขาก็คือการมาคัดตัวนักโทษประหาร เพื่อที่จะนำไปเข้าร่วมรายการ The Condemned ซึ่งมันเป็นรายการที่จะนำนักโทษประหารหลายคนมาสู้กัน พวกนักโทษจะต้องฆ่าฟันกันเพื่อเอาชีวิตรอด จากนั้นคนที่มาคัดเลือกก็เจอเป้าหมาย เขาเป็นนักโทษร่างใหญ่ แต่ทุกคนก็จะต้องผ่านการทดสอบเบื้องต้น มันก็มีนักโทษหัวรุนแรง3คนเดินเข้าไปในห้องของชายคนนี้ จากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น ชายร่างใหญ่ก็ไม่ทำให้ผู้จัดผิดหวังเลยนะครับ เขาได้คว่ำนักโทษที่ผู้คุมส่งมาแบบไม่ยากเย็นนัก แต่ไม่เพียงเท่านั้น เขายังส่งพวกมันไปหวั่นอย่างง่ายดาย และภาพวิดีโอการต่อสู้ทั้งหมด มันก็อยู่ภายใต้การจับจ้องของเบลเคิลมหาเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของรายการนี้ จากนั้นนักโทษร่างยักษ์คนนี้ก็ได้เป็นผู้ถูกเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งในตอนนั้นเบลเคิลก็ได้เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ทั้งสถานที่และการถ่ายทำแต่โกดี้ที่เป็นหัวหน้าช่างภาพ เขาก็ได้เข้ามารายงานกับหัวหน้าว่า เกาะที่เราเตรียมเอาไว้มันมีขนาดใหญ่เกินไป ถึงแม้เราจะมีกล้องถึง 400 ตัวก็ตาม แต่การจะตามถ่ายทุกซอกทุกมุมของเกาะมันยากมาก และโกดี้ก็อยากจะถอดใจกับงานนี้ เขาอยากจะเลิกทำมันเต็มที แต่ติดที่ว่าเบลเคิลเป็นผู้มีพระคุณกับเขา เขาเลยยอมทำงานนี้ต่อไป โกดี้บอกเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง จากนั้นภรรยาของเบลเคิลก็เอาเสื้อสูทมาให้เขาใส่ เพราะเดี๋ยวจะมีนัดสัมภาษณ์กับนักข่าว ซึ่งโกดี้ก็ตั้งใจจะตีสนิทกับนักข่าวคนนี้ เพื่อที่จะให้รายการ The Condemned ของเขาเข้าไปฉายในโทรทัศน์ แต่นักข่าวก็กลับไม่เอาด้วย เพราะรายการมันโหดร้ายเกินไป ซึ่งมันเป็นการนำคนฆ่ากันมาออกรายการทีวี มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนเบลเคิลก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ ทางเลือกที่ 2 ของเขาก็คือการจัดถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตไปเลย มันจะได้ไม่ต้องมาติดข้อบังคับต่างๆ และในตอนนั้นเอง เบลล่าซึ่งเป็นลูกน้องของเขาอีกคนก็เข้ามาบอกว่า นักโทษชาวอาหรับที่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งโดนฆ่าตาย และนั่นก็ทำให้เบลเคิลหัวเสียมากๆ เพราะเขาจะสูญเสียรายได้จากคนอาหรับที่จะมาเชียร์ชายคนนี้ เขาเลยสั่งให้ลูกน้องไปตามหานักโทษชาวอาหรับมาเพิ่ม ลูกน้องของเบลเคิลก็ได้เป้าหมายใหม่นะครับ โดยนักโทษชาวอาหรับคนนี้มีรูปร่างสูงกว่า 2 เมตร และมีความแข็งแกร่งอย่างมาก เมื่อลูกน้องของเบลเคิลเห็น ก็ต้องการทดสอบตามธรรมเนียมของพวกเขา มันก็มีนักโทษ2คนเดินเข้ามาในกรง นักโทษร่างยักษ์ก็สามารถคว่ำนักโทษคนแรกได้สบายๆเลยนะครับ ผู้คุมเลยโยนกุญแจปลดล็อกที่คอให้ และเมื่อเขาปลดล็อกโซ่คล้องคอเสร็จ เขาก็ต้องการจะตรงไปจัดการกับนักโทษอีกคน แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เมื่อชายร่างใหญ่ถูกนักโทษตัวเล็กกว่าคว่ำลงได้อย่างง่ายดาย โดยนักโทษปริศนาคนนี้ก็มีชื่อว่าแจ็ค เมื่อทีมงานเห็นฝีมือของแจ็คว่าเขาสามารถคว่ำนักโทษสูง 2 เมตรลงไปได้อย่างง่ายๆ พวกเขาก็บอกว่าแจ็คนั่นแหละที่จะเป็นผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของรายการ The Condemned และเมื่อได้รับความเห็นชอบจากเบลเคิลมันก็มีเครื่องบินขนผู้เข้าแข่งขันทั้ง9คนมาที่เกาะที่ต้องการถ่ายทำเราก็จะได้พบว่าในเครื่องบินมีแต่ตัวอันตราย และเหล่านักโทษก็จ้องจะเล่นกันตั้งแต่บนเครื่องอยู่แล้ว ทางด้านเบลเคิลก็มาคุยกับแจ็ค เขาได้ถามข้อมูลพื้นฐานของแจ็คว่าแจ็คเป็นใครมาจากไหน แต่แจ็คก็ไม่ตอบ เบลเคิลมันเลยโมโห แล้วสั่งให้ลูกน้องเขียนประวัติแจ็คขึ้นมามั่วๆเพื่อเอาไปประกาศในรายการ ซึ่งประวัติที่พวกมันเขียนให้แจ็คก็คือเขาเป็นฆาตกรโรคจิต แถมยังเคยวางระเบิดโรงพยาบาลมาแล้ว ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ คดีของแจ็คมันแทบจะเล็กน้อยมาก จากนั้นเบลเคิลก็มาอธิบายกติกาให้พวกนักโทษฟัง เขาบอกว่าเหล่านักโทษมีเวลา 30 ชั่วโมงในการสู้กัน แถมพวกเขาทุกคนยังมีระเบิดติดที่ข้อเท้า ถ้าใครไปยุ่งกับวงจรมันจะระเบิดทันที ส่วนอีกวิธีก็คือการดึงสลักสีแดงออก มันจะระเบิดภายใน 10 วิ และถ้าใครสามารถอยู่รอดได้เป็นคนสุดท้าย รางวัลคืออิสรภาพและเงินก้อนโต จากนั้นกลไกระเบิดก็เริ่มทำงาน พวกนักโทษก็อยู่ในความโกลาหลเพราะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเหล่านักโทษก็ถูกส่งตัวลงมาบนเกาะทีละคน พวกพี่แกก็โดนถีบลงมาเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะครับ มันก็มีนักโทษคนหนึ่งพยายามขัดขืน พี่แกเลยโดนถีบลงมาเสียบกับไม้ด้านล่าง ไปหวานเป็นคนแรก ตอนนี้ก็เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง 8 คน จากนั้นพอถึงคราวของแจ็ค เขาก็ไม่ยอมลงมาดีๆ พี่แกก็ไปกวนประสาทเจ้าหน้าที่ แจ็คเลยโดนถีบลงมาอีกคน แถมเขายังไม่ได้กุญแจปลดล็อกโซ่ข้อมือด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ามีนักโทษหญิงอยู่ด้วย ซึ่งเธอมีชื่อว่ายาซา เธอลงมาแล้วเห็นว่านักโทษคนหนึ่งอยู่ไม่ไกล ยาซาเลยตั้งใจจะถอยห่างเอาไว้ก่อน แต่ในทันใดนั้น นักโทษร่างใหญ่นามว่าเฮลมุตก็ได้เข้ามาทำร้ายเธอ ยาซาก็ไม่สามารถสู้แรงผู้ชายได้เลย ซึ่งเฮลมุตมันก็หวังจะยอสอตอนอเธอนะครับ แต่ยาซาก็ไม่ยอม เธอก็ได้เอื้อมมือไปคว้ากิ่งไม้กระซวกเข้าที่คอของมัน จากนั้นก็ดึงสลักระเบิดที่ขาออก ก่อนที่เธอจะวิ่งหนีร่างของเฮลมุตก็ระเบิดเละเป็นขี้ แล้วในตอนนั้นแจ็คที่กำลังรอนักโทษคนหนึ่งที่มีนามว่าปาโก้ขึ้นมาจากฝั่ง ในตอนที่แจ็คกำลังตรงไปฆ่าเขา ปาโก้ก็ขอให้แจ็คไว้ชีวิต เพราะเขาไม่ได้อยากมาฆ่าใคร เขาแค่จะมาตามภรรยาที่ถูกส่งมาบนเกาะนี้เหมือนกัน พอได้ยินแบบนั้นแจ็คก็เลยไว้ชีวิตปาโก้ ปาโก้เลยให้กุญแจปลดล็อกโซ่ตรวนไว้กับเขา ทางด้านเบลเคิลมันก็ทำตามแผนเพิ่มความสนุก โดยมันได้โยนกล่อง airdrop ลงไปบนเกาะ เพื่อให้นักโทษมาเจอกันที่กล่อง พวกเขาจะได้สู้กันเพื่อแย่งชิงสิ่งของ และมันก็เป็นไปตามแผน มันมีนักโทษมุ่งเข้ามาที่กล่อง2คน เราจะได้เจอกับนักโทษเอเชียนามว่าไซกะ ไซกะถูกนักโทษผิวสีเล่นงานเข้านะครับ แต่ดูจากการต่อสู้แล้ว ฝีมือของไซกะดูเหนือกว่ามาก พี่แกแค่เสียเหลี่ยมนิดหน่อยเท่านั้น จากนั้นด้วยความโมโห เขาก็ต้องการจะวิ่งตามไปกระทืบ แต่ไซกะก็ได้เจอกับแม็กซ์สแตนลีย์ ซึ่งสแตนลีย์ก็ได้หยิบมีดออกมาจากกระเป๋า พี่แกก็นั่งกินอาหารอยู่แบบชิวๆ ซึ่งมีดของสแตนลีย์ก็ได้มาจากกล่อง airdrop นะครับ ไซกะตั้งใจจะไปจัดการกับเขา แต่ก็ถูกสแตนลีย์เบรกเอาไว้ มันชวนให้ไซกะเข้าร่วมทีมด้วยกัน ช่วยกันจัดการนักโทษคนอื่นๆก่อน และพอเหลือ2คนค่อยว่ากันอีกที ซึ่งไซกะก็เห็นด้วยกับไอเดียนี้ และตอบตกลง ทางด้านของแจ็คเมื่อไว้ชีวิตปาโก้แล้ว เขาก็มุ่งหน้าเข้าไปในเกาะ ในตอนนั้นก็มีนักโทษร่างใหญ่คนหนึ่งนามว่าเปโตรพุ่งเข้ามา ทั้งสองก็ได้สู้กันนะครับ แต่แจ็คก็ถือว่าฝีมือดีกว่า เขาได้ใช้ขาล็อกคอมันเอาไว้กับพื้น แต่ก็ยังไม่ทันทำอะไร ขณะที่ทั้งสองสู้กันอยู่ พวกเขาก็ได้พลัดตกลงมาจากบนเนิน ในตอนนั้นสลักระเบิดของเปโตรมันก็ดันหลุดออก พี่แกดวงซวยจัดเลยนะครับ พอแจ็คเห็นแบบนั้น เขาก็รีบสลัดเปโตรทิ้ง ก่อนจะถีบพี่แกตกลงเขา ไอ้เปโตรระเบิดเป็นขี้ไปหวานอีกหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นรายการ The Condemned ก็มีผู้ดูมากกว่า 12 ล้านคนผ่านอินเทอร์เน็ต แต่นั่นก็ไม่ทำให้เบลขึ้นพอใจ เพราะพี่แกต้องการให้คนดูถึง 40 ล้าน ในขณะที่ยอดผู้ชมกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ เราจะพบว่าพวก FBI ก็กำลังจับตาดูรายการนี้อยู่ แต่พวกเขาก็หมดปัญญาที่จะตามหา เพราะไม่รู้เลยว่าการแข่งนี้มันจัดที่ไหน จากนั้นก็มี FBI คนหนึ่งนามว่าวิลกิน เขาติดต่อไปยังซาร่าอดีตภรรยาของแจ็ค แต่เขาก็พบว่าเธอไม่รู้อะไรเลย ซาร่าก็เพิ่งรู้ว่าแจ็คได้ไปแข่งขันรายการนี้จากวิลกิน เธอเลยรีบเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต ไม่เพียงแต่เห็นว่าแจ็คกำลังแข่งขันอยู่ แต่เธอยังเห็นประวัติที่เบลเคิลมันกู่ขึ้นมา ซาร่ามั่นใจว่าแจ็คไม่ใช่คนแบบนั้น เขาไม่มีวันทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้แน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังสงสัยว่าแจ็คไปโผล่ในรายการแบบนี้ได้ยังไง ปาโก้ที่มาแข่งขันเพื่อหาภรรยา ในที่สุดเขาก็ได้เจอกับโรซ่าภรรยาของเขา ระหว่างที่ทั้งสองดีใจที่ได้พบกัน มารมันก็มาผจญนะครับ สแตนลีย์ก็เดินเข้ามาพร้อมกับไซกะ ทั้งสองก็เล่นงานพวกเขา จากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น ปาโก้ก็เสียท่าให้สแตนลีย์ เนื่องจากเขาเสียสมาธิที่เมียของเขาถูกเล่นงาน และนั่นก็ทำให้เขาถูกฟาดจนขาหัก ปาโก้ถูกนำตัวไปมัดไว้กับต้นไม้ จากนั้นสแตนลีย์ก็เปลี่ยนเป้าหมายมาที่โรซ่า ซึ่งมันจะเข้าไปลวนลามเธอนะครับ แต่ก็โดนโรซ่าซัดมาหนึ่งหมัด สแตนลีย์มันก็โมโหอย่างมาก จากนั้นมันก็ตรงเข้าไปกระทืบโรซ่าอย่างทารุณ นี่คือช่วงเวลาทำเงินของรายการนี้ เบลเคิลมาสั่งให้โกดี้นำภาพฉายขึ้นจอ แต่โกดี้ได้เห็นว่าภาพมันโหดร้ายเกินไป เขาก็เลี่ยงโดยการบอกว่าตรงนั้นไม่มีกล้อง และทางดอนน่าภรรยาของเบลเคิลก็ไม่พอใจกับความโหดร้ายนี้ แต่เบลเคิลมันก็ไม่สนนะครับเพราะนี่คือเวลาทำเงินของมัน ในตอนนั้นสแตนลีย์ก็ยังคงกระทืบโรซ่าอยู่เรื่อยๆ และเมื่อมันสาแก่ใจแล้ว มันก็ได้ดึงสลักระเบิดที่ขาของเธอออก โรซ่าก็โดนระเบิดไปหวานอีกหนึ่ง แต่เมื่อพวกมันหันมาอีกทีก็พบว่าปาโก้หนีไปแล้ว หลังจากหนีมาได้ปาโก้ก็มานั่งร้องไห้ที่เมียตัวเองถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา และในตอนนั้นแจ็คก็เดินเข้ามาพอดี ปาโก้ก็ขอให้แจ็คช่วยฆ่าไอ้สองคนนั้นให้หน่อย แต่แจ็คก็ได้ปฏิเสธไปเพราะบอกว่าตอนนี้เขามีเรื่องต้องทำก่อน ส่วนทางด้านผู้เข้าแข่งขันอย่างแม็กกี้ และแม้ว่าแม็กกี้จะสามารถฆ่ายาซาได้ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ เขาบอกว่าเขายังไม่มีความจำเป็นจะต้องฆ่าเธอตอนนี้ ทางด้านแจ็คก็ได้พาปาโก้มาหลบ เขาก็อธิบายให้ปาโก้ฟังว่า ที่เขาไม่สามารถไปช่วยฆ่าสองคนนั้นได้ เพราะเขาต้องรีบตรงไปที่หอสั่งการก่อน เพื่อที่จะติดต่อใครบางคน จากนั้นแจ็คก็เอาโลหะที่อยู่แถวนั้นมาปิดสัญญาณ GPS ที่ติดตัวเขา และเมื่อสัญญาณ GPS ของแจ็คหายไป พวกทีมงานทั้งหมดรวมถึงเบลเคิลก็ตกใจอย่างมาก แต่เขาก็ตัดสินใจเพิ่มความสนุกโดยการส่ง airdrop ไปให้สแตนลีย์และไซกะ ในกระเป๋าก็เต็มไปด้วยอาวุธหลายอย่าง ตอนนี้ทั้งสองเรียกได้ว่าเป็นนักโทษติดอาวุธไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของ FBI เขาก็เอาเรื่องการแข่งขันมาบอกให้หัวหน้าทราบ และบอกว่าหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันมีนามว่าแจ็ค เขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษเดลต้าฟอร์ส วิลกี้เลยเสนอว่าเราควรส่งคนไปช่วยแจ็คออกมาจากเกาะแห่งนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกระดับสูงต้องการ เพราะแจ็คเคยทำงานสกปรกให้รัฐบาลมากมาย อีกอย่างตัวของแจ็คกุมความลับเยอะเกินไป การที่แจ็คหายไปมันก็ดีอยู่แล้ว เมื่อวิลกินได้ยินแบบนั้น เขาก็โมโหอย่างมาก เพราะเขาไม่คิดว่าคนที่ทำงานสกปรกรับใช้ชาติมาโดยตลอด จะถูกทอดทิ้งจากหน่วยงานแบบนี้ และถ้าพวกเขาเฉดหัวแจ็คทิ้งได้ อนาคตถ้าถึงคราวของเขาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ส่วนทางด้านเบลเคิลเขาก็ทำอะไรไม่ถูกเนื่องจากจับสัญญาณของแจ็คไม่ได้ เบลเคิลไม่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ เขาก็ส่งลูกน้องออกไปตามล่าตัวแจ็ค เพราะเขากลัวว่าแจ็คจะบุกมาที่นี่ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น แต่พวกเขาก็ยังไม่ทันรู้ตัว แจ็คก็บุกมาจัดการกับยามที่เฝ้าอาคารแล้ว เขาได้ใช้วิทยุดาวเทียมติดต่อกับซาร่า และเมื่อซาร่ารับสาย เธอก็รู้ทันทีเลยว่าคือแจ็ค นั่นทำให้เธอดีใจมากที่เขายังไม่ตาย ซาร่าก็รัวคำถามใส่แจ็คเลยนะครับแต่แจ็คก็ไม่มีเวลาที่จะตอบเขาก็บอกรักอดีตภรรยาและลูกๆแต่ก่อนจะบอกเรื่องธนาคารที่เขาเก็บเงินเอาไว้แจ็คบอกถึงแม้เงินจะไม่มากมายแต่ก็พอจะช่วยอะไรเธอได้บ้างซาร่าได้บอกกับแจ็คไปว่าเธอไม่ได้ต้องการเงินสิ่งที่เธอต้องการก็คือขอให้แจ็คกลับบ้านและเธอก็ถามว่าแจ็คอยู่ไหนเพราะเธอสามารถเอาพิกัดของแจ็คไปบอกให้กับวิลกินเพื่อที่วิลกินจะได้ช่วยเขาอีกทีแจ็คเลยบอกให้ซาร่าจดตำแหน่งของเกาะที่เขาอยู่แต่ก็ยังไม่ทันได้บอกพิกัดจนหมดนะครับพวกทีมงานของเบลเคิลก็โผล่มาซะก่อนพวกมันก็ตัดกระแสไฟทำให้แจ็คไม่สามารถสื่อสารต่อได้เบลเคิลก็ส่งลูกน้องติดอาวุธขึ้นไปจัดการกับแจ็คส่วนแจ็คที่รู้ตัวว่ามีคนกำลังมาเขาก็ตัดสินใจกระโดดลงไปด้านล่างและหนีรอดไปได้ ทางด้านของวิลกินเขาก็ไม่หมดความพยายามที่จะช่วยแจ็ควิลกินนำที่อยู่ของเกาะไปบอกกับหัวหน้าเขาบอกว่าถ้าไปตอนนี้เราน่าจะทันเวลาและสามารถช่วยแจ็คออกมาได้แต่ทางหัวหน้าของวิลกินก็รับรู้อย่างเดียวนะครับและไม่รับปากว่าจะส่งคนไปช่วย แม็กกี้กับยาซาที่สู้กันก่อนหน้านี้ทั้งสองก็เลิกสู้กันแล้วมานั่งหลบด้วยกันพวกเขาก็คุยกันนะครับโดยยาซาถามแม็กกี้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่จากนั้นแม็กกี้ก็เริ่มเล่าประวัติของเขายาซาจึงเข้าไปนวดไหล่ให้เพื่อให้เขาผ่อนคลายแต่พอแม็กกี้หันมาอีกทีเขาก็พบว่ายาซาหายตัวไปแล้วแต่น้องแกไม่ได้หายตัวไปอย่างเดียวน้องแกหายไปพร้อมกับสลักระเบิดที่ขาของแม็กกี้แม็กกี้ที่หลวมตัวไปหน่อยก็โดนระเบิดเละเป็นขี้ไปหวานอีกหนึ่ง ทางด้านตัวเต็งของรายการอย่างสแตนลีย์และไซกะพวกเขาก็เดินมาเจอปาโก้ที่นั่งพักอยู่จากนั้นทั้งสองก็เริ่มทรมานปาโก้อย่างที่เคยทำกับเมียของเขาความโหดร้ายนี้ทำให้ดอนน่ากับโกดี้ถึงกับขอให้เบลเคิลหยุดซะแต่เขาก็ไม่ยอมฟังทั้งคู่เพราะยอดวิวมันทำลายสถิติไปแล้วคนดูตอนนี้เกิน40ล้านคนไปแล้วนะครับส่วนแจ็คไม่ได้ติดต่อกับซาร่าเสร็จเขาก็ได้กลับไปหาปาโก้แต่ก็พบว่าปาโก้กำลังถูกทรมานอย่างเละเทะแม้แจ็คจะขอให้พวกมันหยุดแต่พวกมันก็ไม่ฟังแถมยังยิงธนูปักอกปาโก้และยังเผาเขาทั้งเป็นอีกด้วย แจ็คที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาเลยประกาศว่ามึงทั้งสองเริ่มก่อนนะแล้วจะได้เห็นดีกัน เช้าวันรุ่งขึ้นสแตนลีย์กับไซกะก็ตั้งใจจะไปตามหาแจ็คแต่แจ็คก็มาหาพวกมันซะก่อนนะครับโดยเขาได้นำท่อนเหล็กมาติดไว้กับแขนจากนั้นก็พุ่งไปกระทืบไปไซกะไซกะก็โดนแจ็คซ้อมไปหนึ่งชุดในตอนนั้นสแตนลีย์ก็ได้กระโดดลงมาช่วยแจ็คที่สู้ไม่ไหวก็หนีเข้าไปหลบในบังเกอร์แต่ก็ดวงซวยจัดเพราะในบังเกอร์มียาซาซ่อนอยู่เธอก็โผล่มาอัดแจ็คแต่แจ็คก็สามารถสู้กับเธอได้เขาก็จับตัวเธอเอาไว้และในตอนนั้นสแตนลีย์ที่ตามมาก็ยิงธนูเข้าไปในบังเกอร์โชคร้ายที่ธนูปักเข้าที่กลางอกของยาซาแบบเต็มตีน แล้วไซกาที่เพิ่งโดนกระทืบมาหมาดๆพี่แกก็โมโหจัดเลยนะครับเลยรัวปาระเบิดไฟเข้าไปในบังเกอร์แจ็คที่เห็นว่าไฟกำลังไหม้ด้านใน เขาจึงจะพายาซาหนีไปด้วย แต่ยาซาก็เกลียดผู้ชายมากๆ เธอก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากแจ็ค แต่เธอเลือกที่จะดึงสลักระเบิดออก และส่งตัวเองไปหวันในที่สุด เมื่อสแตนลีย์กับไซกะเห็นว่าบังเกอร์มันระเบิดไปแล้ว พวกมันก็คิดว่าตอนนี้เหลือผู้เล่นแค่2คน ซึ่งก็คือตัวของพวกมันเอง จากนั้นทั้งสองเลยจะเข้าสู้กัน แต่ไซกะก็หนีเข้าป่าไปซะก่อน แต่พี่แกก็ต้องมาเจอกับเจ้ากรรมนายเวรอย่างแจ็ค แจ็คที่รอดมาได้ก็มารอมันในป่าอยู่แล้ว ทั้งคู่ก็ได้เข้าซัดกันนะครับ แต่ไซกะก็ไม่สามารถสู้แจ็คได้ แจ็คก็ได้ใช้มีดของมันเอง กระซวกตัวของไซกะไปหวานอย่างสะใจ และในตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็เหลือเพียง2คน ซึ่งก็คือแจ็คกับสแตนลีย์ สแตนลีย์รู้ตัวว่าสู้แจ็คไม่ไหว มันจึงวิ่งหนี แต่แจ็คก็กระโดดหน้าผาไล่ตามแบบบ้าคลั่ง เบลเคิลก็ได้ส่งคนเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ เพื่อให้ผู้ชมได้รับชมอย่างใกล้ชิดที่สุด นอกจากนั้นมันยังส่งอาวุธไปเสริมให้กับสแตนลีย์เพื่อเพิ่มความสูสี และเมื่อสแตนลีย์มันได้อาวุธ มันก็จะเข้าไปจัดการกับแจ็ค แจ็คเห็นแบบนั้นเลยต้องหนี สแตนลีย์มันก็บังเอิญไปเจอกับช่างภาพกับผู้คุ้มกันที่เข้ามา มันจึงจัดการทั้งสองและขโมยปืนมาได้ แม้แจ็คจะมาสู้กับมัน แต่ด้วยความที่สแตนลีย์มันมีปืน เขาก็ถูกยิงจนตกลงไปในแม่น้ำ ในตอนนั้นเบลเคิลก็คิดว่ามันได้ผู้ชนะของรายการ The Condemned แล้ว ซึ่งก็คือแม็กซ์สแตนลีย์ ลูกน้องของมันก็เข้ามาบอกนะครับว่า ทางการรู้ตำแหน่งที่ตั้งของเราแล้ว และพวกนั้นกำลังบุกมาที่นี่ เบลเคิลที่ได้ยินแบบนั้นมันก็จะรีบหนีทันที โดยเครื่องบินลำใหญ่ก็ยังไม่พร้อมนะครับ ไม่สามารถขนทุกคนไปได้ พี่แกเลยคิดจะหนีไปคนเดียว แต่โกดี้ก็ไม่ยอม เขาบอกว่าต้องพาทุกคนหนีไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้โกดี้โดนเก็บไปหวั่นในที่สุด จากนั้นสแตนลีย์ก็ถูกพามาเจอกับเบลเคิล เบลเคิลก็ได้ปลดล็อกระเบิดให้เขา แต่ก็ไม่ได้ให้เงินตามที่สัญญาเอาไว้นะครับ จากนั้นพี่แกก็จะรีบไปขึ้นฮอเพื่อหนี ส่วนทางด้านสแตนลีย์ที่ไม่ได้เงินตามสัญญา พี่แกก็บุกเข้าไปฆ่าคนในห้องสั่งการ แจ็คที่รอดมาได้ก็จะเข้าไปอยู่สแตนลีย์ แต่เขาก็ดันไปเจอเบลเคิลซะก่อน มันก็ให้ลูกน้องเอาปืนจ่อแจ็คเอาไว้ แต่แจ็คก็สามารถคว่ำลูกน้องมันลงได้ แจ็คปล่อยให้เบลเคิลมันหนีไปก่อนนะครับ ค่อยตามไปเช็คบิลทีหลัง ตอนนี้เขาต้องการไปจัดการกับสแตนลีย์ก่อน พอตามมาเจอเขาก็สั่งให้มันคุกเข่า สแตนลีย์ก็บอกว่าตัวของมันกับแจ็คนั้นไม่ต่างกัน ถูกรัฐบาลใช้ให้ไปทำงานสกปรกและเขี่ยทิ้ง แต่แจ็คก็บอกว่าเราไม่มีอะไรเหมือนกัน จากนั้นเขาก็ลั่นไกส่งสแตนลีย์ไปหวัน เสร็จจากงานหลักแล้ว แจ็คก็วิ่งมาตามตัวของเบลเคิลซึ่งมันกำลังขึ้นฮอหนี แต่ดอนน่าเมียของมันเองก็เอาระเบิดของสแตนลีย์มาให้กับแจ็ค จากนั้นแจ็คก็แกะสลักและขว้างระเบิดขึ้นไปบนฮอ ไอเบลเคิลไปหวันเป็นคนสุดท้าย ในตอนจบ ทางการก็ไปรับตัวแจ็คมาส่งที่บ้านของซาร่า ทั้งสองก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ และ The Condemned เกมล่าคนทรชนเดนตาย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Condemned ด้วยความที่หนังเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นโดย WWE แฟนๆ มวยปล้ำก็คงจะคุ้นหน้าแจ็คดีนะครับ ซึ่งพี่แกก็คือสโตนโคลสตีฟออสตินนั่นเอง ผมก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของพี่แกเลยนะ รูปแบบของเกมในหนัง มันก็ถอดมาจากศึกใหญ่ของ WWE ที่จัดขึ้นทุกปีเลยนะครับ นั่นก็คือศึก Royal Rumble ใครที่ยืนอยู่บนเวทีเป็นคนสุดท้ายคือผู้ชนะ ส่วนตัวของสโตนโคที่เป็นพระเอก พี่แกก็เคยชนะศึกนี้มาแล้วถึง 3 ครั้ง โดยปีแรกชนะในปี 1997 ปีที่ 2 ในปี 1998 และปีสุดท้ายในปี 2001 ซึ่งกติกาแบบคุ้นหูที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ Battle Royale และเหมือนว่าหนังจะยังมีอีกภาคนะครับ แต่นำแสดงโดยแรนดี้ออตัน ถ้าเพื่อนๆอยากดูภาค 2 ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูเยอะรับรองผมจัดให้แน่ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ